สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวนะ เหมือนอาจารย์จะ ต้องกลับรูปใช่ไหมกลับกล้องโอเคนะ เป็นปังๆครับ หลายคนโชคดีไปแล้วนะครับวันนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับเนาะก็ มาเจอกันนะครับวันนี้ก็ ปรับชื่อเว็บไซต์นะครับปรับชื่อ TikTok ปรับชื่ออ้อยังเหลือ ที่ YouTube ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนชื่อใหม่นะอันนี้นะครับก็คืออาจารย์เกียรติปู่ฤาษีตาไฟ789นะครับ ถ้าใครเห็นเลขนี้นะครับฮาเลยนะครับนะวันนี้โชคดีนะหลายๆคน ปังเลยนะครับแต่หลายคนนะรวมทั้งอาจารย์ด้วยนะครับโอ้ ได้เลขนี้เฮงมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์คือถ้ามีเปลี่ยนเลขสำคัญนะ มักจะมาอาจารย์ก็เลย เต็มที่เลยนะ เต็มที่เลยนะฮะถ้าออกมา789นี่ฮาเลยนะฮะ มีรถไฟฟ้ามาจอดส่งหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับวันนี้ ก็บูชาปู่เวสสุวรรณได้เลยนะครับปู่เวสสุวรรณนะครับตรงนี้นะครับมาจากวัด จุฬามณีเลยนะครับ เห็นปังๆเลยนะครับถ้าใครโชคดีเห็นเมื่อวันก่อนนะครับอาจารย์โพสต์ไปเมื่อวันที่29เนาะใครไม่รู้นะครับใคร ได้ดูกันหรือเปล่านะครับ แต่ถามไปหลายคนนะไม่เห็นเลขนะที่อาจารย์โพสต์นะ บางคนก็เห็นเป็นเลข3นะครับจริงๆก็เป็นเลข8นะ เป็นเลข8ก็เลยเรียบร้อยเลยนะครับอร่อยเลยนะครับ ได้ทุนเลยนะครับในการที่คำนวณพอดีช่วงนี้อาจารย์ ไปเรียนหลายอย่างหลายศาสตร์นะครับช่วงนี้ก็ไปเรียนการคำนวณ ตัวเลข จาก โหราศาสตร์นะครับซึ่งอาจารย์ อ้อยนะเรียกอาจารย์อ้อยเป็นท่านถ่ายทอดได้ดีมากนะครับท่านบอกว่า คนเรียนไปเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ค่าเรียนคืน อาจารย์ก็ขำๆนะอาจารย์โม้หรือเปล่านะฮะ สุดท้ายก็ชัดเจนนะครับสุดท้ายก็รับทรัพย์รับโชคเลยนะครับ รับทรัพย์รับโชคกันเลยนะครับวันนี้ เห็นกันหรือเปล่าครับถามมาได้เลยนะครับถ้าสนใจจะถามนะครับนะ ว่าเวลาถามนี่ก็ถามแยกหัวข้อให้ชัดเจนนะครับอย่าถามรวมนะเพราะว่าไพ่ครูเนี่ยนะครับแม่นยำมากนะครับแล้วก็ไพ่ดีตอบดีไพ่เสียตอบเสียนะครับถ้าถาม งานเงิน ความรักนะครับถาม3ประเด็นไพ่พังนะครับไพ่พังมันจะมีไพ่ซวยนะครับไพ่หายนะนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่า ไพ่อะไรต่างก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะว่าไพ่ดีตอบดีไพ่เสียตอบเสียนะครับอย่าถามคลุมนะครับและอย่าถามซ้ำนะครับวันก่อน อาจารย์ไปไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะครับในช่อง TikTok อาจารย์ก็อ่านทุกคำถามเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันถามมาหลายๆคำถามนะฮามากเลยนะครับไม่รู้หาออกหรือเปล่านะ ใบแรกตอบว่าโชคดีก็ไม่ได้รับไปนะใบที่สองอาจารย์เปิดไม่จำไม่ได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับถือว่าดวงตกมากเลย ได้คำว่าซวยนะครับแล้วใบที่สามลงมาอีกนะครับได้หายนะเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าชีวิตแม่งซวยสุดๆเลยนะครับ ไม่รู้จะยังไงนะมันก็เตือนกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไพ่ ฤาษีเปิดกรรมกับฤาษีตาทิพย์เนี่ยนะครับมีความแม่นยำสูงนะเพราะมันอย่าล้อเล่นนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงขั้นหายนะนี่ ความซวยบังเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังดีๆนะครับ นะครับตั้งจิตนิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อตกลงกันก่อนเนาะอย่าถามมั่วนะครับแล้วก็สองก็คือให้ถามแต่ละประเด็นให้ชัดเจนอาจารย์จะตอบให้นะครับโอ้ ถ้าถามซ้ำถามซ้ำมาอาจารย์คนอ่านหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความซวยมันเกิดนะครับเราต้องเอาคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับนั้นน่าสงสารมากเลยนะคนนั้นอุตส่าห์ตั้งใจฟังนะแต่ว่าดันถามมาหลายคำถามนะคำถามสุดท้ายจบด้วยหายนะนะครับโอ้ ช่วยไม่ได้นะครับ เตือนกันก่อนนะ โอเคนะ มานะครับท่านแรกนะครับเอาขึ้นมาเลยนะครับคุณจิรธานะครับถามเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งจิตนิ่งๆนะครับครูจ้า ลูกอยากรู้ว่านะครับเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้งานที่เราคิดไว้มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับมีความผิดหวังเกิดขึ้นนะครับยังไงเนี่ยช่วงนี้ถือว่าดวงมันไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องงานนะ ตรงนี้นะครับอาจารย์ให้แนะนำว่านะครับหนึ่งเนี่ยอาจจะไป บริจาคน้ำดื่มนะครับบริจาคน้ำแล้วก็อันนี้เป็น ทำบุญผู้สูงอายุนะครับหรือว่าทำบุญนะครับสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับคล้ายๆกับงานที่ติดขัดหรือมีปัญหามันจะได้ลดน้อยลงนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับ นะ คุณพนิกานะครับคุณพนิกาจะได้เดินทางไปต่างประเทศปีนี้ไหมคะได้ไหม สงบนิ่งนะครับแสดงว่ายังไม่ได้ไปนะครับยังไม่ได้ไปนะฮะ ที่คิดไว้ที่หวังไว้ว่าจะไปนู่นมานี่นะครับยังไม่ได้เป็นไปตามความหวังนะครับยังไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ก็ถามมาได้นะครับตอนนี้ก็เปิดฟรีนะครับนานๆถึงจะได้เข้ามาแต่ว่าต่อไปก็จะบ่อยขึ้นนะครับต่อไปก็จะ เกือบทุกวันนะครับประมาณสัก 4 ทุ่มนะครับอาจารย์จะมาไลฟ์สดทางช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับถามคำถามนะครับแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับกดดาวกด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ นะครับ เรื่องงานเป็นยังไงโอ้เรื่องงานนะขึ้นดาวพฤหัสบดีนะครับดาวไม่ใช่ ดาวอังคารก็หมายถึงว่านะครับเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ว่าตัวคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะครับเอางานเอาการสู้เต็มที่นะครับแล้วเรางานมันก็จะเหนื่อยนะครับแต่งานมันตะลุยแต่สุดท้ายก็สำเร็จนะครับ ดาวอังคารมันหมายถึงคนที่จะกล้าผจญภัยกล้าลุยกล้า จัดการในทุกอย่างปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่เรื่องงานโดยตรงนะครับ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะครับก็กดจิ้มเข้าไปนะครับ โอเคแชร์แล้วขอบคุณครับ กดจิ้มเข้าไปทักอาจารย์เข้ามาเลยได้นะครับนะเพราะว่าก็ยินดีบริการนะครับโดยนะ แชร์หน้าจอ มาดู ค่าบริการถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะครับอาจารย์ก็ มีค่าครูนะครับไม่ฟรีเนาะเราก็มาคุยกันนะแบบนี้ครับเจอหน้าเจอตาหรือบางคนไม่สะดวกเจอหน้าเจอตาก็ปิดหน้าไว้นะครับมาฟังเสียงกัน อาจารย์ก็จะได้ ทักทายนะครับแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็หลักๆก็คืออาจารย์แนะนำว่าถ้าการดูดวงชะตาให้ดูปีละ 1 ครั้งอย่างน้อยนะครับมันก็จะได้รู้นะครับว่าปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับเราเองก็จะได้มีแนวทางป้องกันแนวทางดูแลอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ เนาะ นี่ทำไม มันไม่แชร์ขึ้นดู การแชร์หน้าจอ ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นป่ะ stop sharing ทำไม ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไปนะครับก็ ดูดวงนะครับตัวนี้ก็มีโปรนะครับก็คือ30นาที699นะครับแล้วก็60นาที999บาทนะครับถ้ามาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็จะดูในระบบ LINE นะครับระบบ LINE Call นะครับจะได้เจอหน้าเจอตานะครับ ค่าบริการ30นาที699นะครับ60นาที999บาทนะครับก็ถามคำถามมาได้เลยนะครับในตรงนี้นะ อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม จากฉัน การใช้ตอนนี้เราก็ใช้ไพ่นะครับไพ่ในการทำนายมีความแม่นยำสูงนะครับใครสนใจจะถามทักทายนะครับมาก็ได้นะครับ ก็ยินดีครับวันนี้ก็ฟรีนะครับ ไม่รู้ทางช่องทางของ YouTube เป็นยังไงบ้างนะครับเห็นชัดเจนเสียงชัดเจนไหมครับ ช่องนะครับช่อง YouTube ช่อง YouTube ตอนที่ YouTube อยู่ช่อง ยัง ลอง ทดสอบการ ถามคำถามขึ้นมาจาก YouTube นะครับชัดเจน ชัดเจนนะครับ ถามมาได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณนะครับในการแชร์นะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาไลฟ์สดผ่านช่องนี้บ่อยขึ้นนะครับบ่อยขึ้นนะครับ ก็อาจจะกระจายนะครับแบ่งเวลานะครับ ก็จะ ทำทั้ง3ช่องทางเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ มีสื่อโซเชียลนะครับของตัวเองอยู่3ช่องหลักๆนะครับก็มีYouTube นะครับช่อง หมอเกียรตินะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น อาจารย์เกียรติปู่ฤาษีตาไฟ789นะครับแล้วก็เนี่ยก็เป็นช่อง ในการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดในตอนนี้นะครับ นี้ช่อง YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะครับช่อง TikTok ก็จะไลฟ์สดตอนช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ 1-2 ชั่วโมง
เครื่องมีหน้าเต็มจอเลยเป็นเรื่องไปเธอเลย ไปเรียนไอ้นี้มา เรียนไอ้นั่นอะเป่าสังอะนี่ไง เป่าสังไอ้ที่ อ่างศิลาชลบุรีไปเรียนตั้งศาล นี่ไปเรียนด้วยกันมาวันครั้งที่แล้วตอนต้นปีแล้วก็ไปบวชด้วย นี่ตั้งศาลที่เขาบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง นี่แหละก็มีความรู้ติดตัวไว้ก็ดีเอาไปประกอบอาชีพเอาไปช่วยเหลือคน นะครับวิธีการทำบุญให้ตรงจุดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็มีนะ อาจารย์ก็มี นี่ไงออนุกับอนุ อนุกับอนุ เหมือนกันเสียงก็เหมือนกันใช่ไหม ดูดวงต่อ มีดูดวงต่อ คุณนุ่นการเงินจะดีขึ้นหรือเปล่าครับคุณนุ่นการเงินจะดีขึ้นหรือเปล่าเข้ามาแล้วออกไปเงินอยู่กับเราได้ไม่นิ่งสักเท่าไหร่เพราะไพ่ชั่วคราวขึ้นมาตัวของคุณเป็นคนใช้เงินเก่งนะคุณนุ่นเก็บให้ได้อยู่ คุณฝนงานที่เสริมงานเสริมทำแล้วจะดีหรือเปล่าพฤหัสบดีต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไพ่พฤหัสบดีขึ้นมาเนี่ยต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ
ถ้ายังไม่มีใครถามเลยเราร้องเพลงดีกว่านะ ฟังเพลงกันดีกว่านะครับ รักเธอ ที่เป็นใจให้เธอ ที่ เธอ ให้ลอง ที่อาจารย์จำไม่ได้เพราะว่าตอบคุณ แพรไปแล้วนะโอเค โอเค อ่ะครบ20 นาทีแล้วนะครับอาจารย์ก็ เดี๋ยวจะมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม